ทำสระเอาเอาน้ำไว้ใช้สอยเฉยๆค่ะ ทำสระเอาน้ำไว้ใช้สอย ของเปล่าที่บ้านดอกร่วงแล้วใบเริ่มจะมาอ๋อ ใช่ไหม ใช่ใช่จ้าแพรรี่เก่งมาก บ้านพื้นหลังกว้าง เขียวร่มรื่นเสียงนกจุกจิกจุกจิก ฟังเสียงนกดีกว่าสบายหู อืม สบายหู ปีนี้ขายทุเรียนช่วงไหนใกล้แล้วค่ะใกล้ละใกล้ละอีกไม่เกินหนึ่งเดือน อีกไม่เกินหนึ่งเดือน อีกไม่เกินหนึ่งเดือน บรรยากาศดีมาก ผมมีไม้มั่งมีสีสุข ไม่สบายดีขึ้นหรือยังดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์ดึกๆไม่ไลฟ์แล้วค่ะขี้เกียจไม่มีประโยชน์ ไม่ไลฟ์แล้วขี้เกียจมันไม่มีเวลาไงคะทุกคนเอาเวลามาวิ่งไงเอาเวลามาวิ่งก็เลยไลฟ์แค่ช่วงเย็นช่วงค่ำแต่ถ้าเดี๋ยวว่างก่อนถ้าเดินทางหรือว่างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเดินทางหรือว่างหรือว่า ไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะไลฟ์ค่ะช่วงดึกๆเคยขโมยเงินมึงอ่ะพิมพ์บ่อยนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไอคนเนี้ยกูเห็นมึงขยันพิมพ์อยู่นั่นแหละ มึงจะไปนึกถึงอดีตหาเหวอะไรล่ะ มึงเกิดมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมึงไปนึกถึงเรื่องปสองปสี่ มึงนี่ก็ไม่ตื่นอีก มึงก็ไม่ตื่นอีก ชีวิตมึงแทนที่จะปรับปรุงแก้ไขใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันใครบ้างไม่เคยลักเงินพ่อแม่ มึงนี่ก็โง่เนาะ มึงคิดว่าย่ามึงมึงคิดว่าย่ามึงเขาจะจนจากการที่มึงขโมยเงินเขาเหรอ หรือว่ามึงคิดว่าเขาจะโกรธจะเกลียดมึงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ กูถามมึงสิสมองมึงไม่มีความคิดเหรอกูถามมึงสิ มึงอายุเท่าไหร่แล้วมึงไปนึกถึงเรื่องปสองมึงไม่คิดถึงเรื่องชาติที่แล้วไปเลยล่ะ มึงไม่คิดถึงเรื่องชาติที่แล้วไปเลยล่ะ อืม <laughs> เออมึงกลัวมึงกลัวบาปขนาดนี้มึงคิดถึงเรื่องชาติที่แล้วไปเลยไป ไม่คนน่ะมันทำให้คนมันโง่จังเลยไม่เข้าใจนะชีวิตคนมึงจะใช้ชีวิตเพื่อการที่มึงไปจมปักกับอดีตเหรอ คนเรามันก็มีเรื่องผิดเรื่องพลาดทั้งนั้นแหละเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องอ่ะมึงจะมากวนชีวิตจิตใจมึงทำหาอะไร มึงจะเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่มึงเคยทำเอามาก่อกวนจิตใจก่อกวนชีวิตมึงทำไม มันใช่เรื่องเหรอ มันใช่เรื่องของมึงไหมกูถามสิ หน้าที่มึงคือพัฒนาชีวิตในตอนนี้นี่ปัจจุบันนี้นี่ พัฒนากรรมใหม่ พัฒนากรรมใหม่ให้มันดีให้มันเป็นกุศลกรรมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ใช่ไปนั่งคิดถึงอดีตอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งนึกถึงแต่อดีตอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่ชีวิตมึงจะเจริญล่ะ มึงไม่ต้องกลัวจิตสุดท้ายหรอกมึงกลัวจิตตอนนี้มึงก่อน เป็นทุกข์กับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคนบางคนเนี่ยนะ ไม่รำคาญ มึงจะมานั่งเป็นทุกข์กับเรื่องไม่เป็นเรื่องทำไมเนี่ย ชีวิตมึงมันไม่มีอะไรทำแล้วเหรอมึงจะตายวันนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมมึงถึงกลัวขนาดนี้ ฮะมึงจะตายวันนี้พรุ่งนี้แล้วหรือว่ายังไง เออแปลก แปลกคน เออ อืม ถ้าองคุลิมานคิดแบบมึงก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าองคุลิมานมานั่งคิดแบบมึงเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าพระเทวทัตคิดแบบมึงก็ไม่ได้ไปเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตหรอก พระพระเทวทัตเขาทำกรรมหนักกว่ามึงตั้งหลายขุมเขายังไม่มานั่งนึกถึงอดีตเลยก่อนจะตายเขายังรู้จักสำนึกผิดเขายังรู้จักกลับเนื้อกลับตัวเลย มึงเอาไปอย่างพระเทวทัตโน่น ผิดแล้วก็ให้มันผิดไปสิก็คนมันผิดไปแล้วพลาดไปแล้วจะทำยังไงได้ล่ะอดีตมันแก้ไขไม่ได้นี่อดีตมันเป็นของที่แก้ไขไม่ได้นี่ สิ่งที่มันแก้ไขได้เปลี่ยนแปลงได้ก็คือปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยนตัวเองดิ เปลี่ยนตัวเองดิปรับตัวเองดิ ถ้ามึงคิดถึงยายมึงมากมึงคิดถึงย่ามึงมากคิดถึงความผิดที่มึงทำกับเขาถ้าถ้าเขายังอยู่มึงก็กลับไปดูแลเขาให้มันดีๆชดเชยสิ่งที่มึงทำถ้าเขาไม่อยู่แล้วมึงก็ขยันทำบุญให้เขา นึกถึงเขานึกถึงยายก็ทำสิ่งดีๆยายมึงเขาก็รับรู้ได้เองแหละ เขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอกคนแก่คนเฒ่าอะถ้าเขาเห็นลูกเห็นหลานเขาเป็นคนดีเขาก็พอใจแล้ว เขาไม่ได้มาติดใจกับเงินบาทยี่บาทสิบบาทหรอก เฮ้อ เหนื่อย <laughs> ไม่มันจะมันจะมาเป็นทุกข์กับเรื่องไม่เป็นเรื่องทำไมชีวิตคน มึงไม่มีชีวิตมึงไม่มีเรื่องให้มันคิดมากกว่านี้แล้วเหรอมันเขาเรียกคนพวกนี้ว่าวิตกจริต คนประเภทนี้เรียกว่าวิตกจริต คนพวกวิตกจริตก็จะมานั่งคิดกับอะไรเนี่ยเรื่องแบบไม่เป็นเรื่องแบบเนี้ย เออจิตดวงสุดท้ายจะทำให้ฉันตกนรกไหม ถ้าก่อนตายฉันคิดสิ่งไม่ดีจะทำยังไงมึงไม่ต้องโอ้มึงว่างเนาะชีวิตพวกมึงนี่เนาะ นะชีวิตพวกมึงเนี่ยว่างนะมันเหมือนไม่มีอะไรทำเหมือนมึงเหงานะต้องมานั่งคิดเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะนะ เออแทนที่มึงจะอยู่กับอะไรที่มึงต้องรับผิดชอบที่มึงต้องทำในแต่ละวันไปก่อนเนี่ยมึงไม่ทำเนาะ นะมันเหมือนว่างเกินนะชีวิตนะบางทีมันก็ว่างใช่ไหม ชีวิตมันอยู่เฉยๆแล้วมันดูสงบสุขเกินไปก็เลยต้องหาอะไรมาให้คิดให้มันเครียดหน่อย นะ เออมันเหมือนอยู่เฉยๆแล้วมันแบบ อยู่เฉยๆแล้วชีวิตมันดูสงบสุขเกินไปเอองั้นขอหาอะไรมาคิดให้มันเครียดหน่อยแล้วกัน <laughs> <laughs> โอ้ย กู ทุกคนกดติดตามช่องนี้ด้วย กดติดตามช่องนี้ด้วยทุเรียนที่ขายมาจากไม่มีสวนทุเรียนค่ะไม่มีสวนคัดมาคัดมาจากสวนจันทบุรีนี่แหละแต่ต้องเป็นสวนในจันทบุรี ทุเรียนจันทร์อร่อยสุดแล้วค่ะเด็กเขามีประสบการณ์เขาทำทุเรียนอยู่ในโรงทุเรียนมาหลายปี มันอยู่โรงทุเรียนมาหลายปีบางคนก็เป็นสิบปี มันก็เอาประสบการณ์จากการที่มันเป็นเด็กลงนั่นแหละคัดทุเรียนเกรดดีมาให้เรา ทุเรียนที่ดิฉันขายเป็นทุเรียนเนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งหมายถึงว่าเนื้อต้องแก่เต็มที่ ทุเรียนเนื้อแก่เวลาสุกมันจะอร่อยหอม หวานแต่ถ้าทุเรียนไม่ใช่เนื้อหนึ่งทุเรียนเนื้อสองเนื้อสามเวลาเวลามันมันไม่แก่มันยังไม่แก่เต็มที่เวลาสุกมันจะจืดๆมันไม่อร่อยเขาเรียกว่าทุเรียนเนื้อสอง ดิฉันจะขายเฉพาะทุเรียนเนื้อหนึ่งเท่านั้นต้องเป็นหมอนทองต้องแก่จัด ถ้าไม่แก่จัดไม่ขายแต่ถ้ามีหลุดมาก็คนที่เอามาส่งก็ต้องเคลมให้ ถ้าลูกค้าเคลมดิฉันดิฉันก็ไปเคลมกับอีคนที่มันเอามาส่งอีกรอบนึง เนี่ยดิฉันถึงคนถึงติดใจทุเรียนดิฉันดิฉันเยอะไงเนี่ยยังไม่ทันขายเลยคนอยากจะกินทุเรียนแพรรี่กันเต็มเลยเนี่ย ขนาดยังไม่ทันขายเลยเห็นปะคนนู้นคนนี้ก็อยากกินทุเรียนแพรรี่เพราะเราเลือกสิ่งที่มีคุณภาพค่ะ นะคะรอเลยค่ะใกล้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ขายมันยังไม่ทุเรียนมันยังไม่แก่ใจเย็นๆใจเย็นๆ <coughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆรอของดีต้องรอหน่อย รอของดีต้องรอใช่ค่ะรอของดีต้องรอนิดนึง อย่าไปรีบร้อน ของอร่อยมันต้องให้มัน ผลไม้ต้องให้มันมันถึงฤดูกาลของมันต้องให้มันสุกเต็มที่ แก่เต็มที่ก่อน ต้องให้มันแก่เต็มที่ก่อนเราถึงค่อยค่อยทานไปกินของนอกฤดูฤดูไม่อร่อยหรอกเชื่อดิฉันเถอะดิฉันลองมาหมดแล้ว ทุเรียนนอกฤดูขนาดทุเรียนอื่นดิฉันยังไม่ขายเลยดิฉันพูดตรงๆนะ ทุเรียนใต้ทุเรียนอะไรอะถ้าดิฉันจะขายแบบทั้งปีดิฉันก็ขายได้ทุเรียนอะ แต่บางทีเราเรารับประกันไม่ได้ไง ทุเรียนใต้มันที่อร่อยมันก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่อะมันน้ำมันเยอะ <coughs> ทุเรียนมันอมน้ำมันจะไม่ฉ่ำภาคใต้ฝนมันเยอะดิฉันยังไม่กล้าเอามาขายเลยดิฉันก็ขายแต่ทุเรียนจันทร์ อืม ใช่ปะล่ะ สั่งกาแฟตรงไหนคะกาแฟอยู่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ กาแฟอยู่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะพี่ๆไปกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะกาแฟอยู่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ปลาอินทรีอยู่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ เก็บเงินเลยเนี่ยเดี๋ยวเก็บมีนาเนี่ยแหละพี่ได้กินแล้วสิ้นเดือนมีนานะเงินเดือนออกพี่เก็บเงินไว้ซื้อทุเรียนดิฉันได้เลย ดิฉันบอกแค่นี้แหละ นะ เก็บเงินไว้เลยนะสิ้นเดือนนี้นะเก็บเงินไว้สักห้าร้อยอะเอาไว้กินทุเรียนแพรรี่ ห้าร้อยไม่ได้อะพันหนึ่ง พันหนึ่งอะพันหนึ่งอย่างน้อยได้สักสองลูกลูกย่อมย่อม เออไหนๆก็จะกินละเก็บไว้สักพันหนึ่งค่ะ เก็บไว้สักพันหนึ่งโอเคนะ เออ จบ นะไม่ผิดหวังทุเรียนแพรรี่ ปีที่แล้วซื้อมากินอร่อยมากต้องอร่อยสิครับพี่ดิฉันขายแพง ทุเรียนดิฉันไม่มีขายถูกนะทุเรียนเพราะว่าทุเรียนถูกมันมีแต่มันไม่อร่อย ทุเรียนที่เขาแบบ ขายเป็นเข่งๆอย่างเงี้ยมึงก็ไปเหมามาขายถูกแต่มึงไปเลือกเอาเองนะว่าแก่ไม่แก่เน่าไม่เน่าสุกไม่สุกไม่ขายค่ะทุเรียนที่ดิฉันขายต้องคัดลูกต่อลูกเลย บอกเลย ลูกต่อลูกนะเวลาเอาทุเรียนมาส่งต้องเคาะลูกต่อลูกเลย ไม่มีซื้อเหมาก็ไม่เอาถ้าซื้อเหมามึงไปขายกับคนอื่นค่ะกูไม่ซื้อ กูก็ไม่ซื้อของมึงมึงก็ไปขายให้ลงแล้วกันลงเขาก็จะกดราคามึง แต่ถ้ามึงเอามาขายให้กูกูให้ราคาสูงได้แต่มึงต้องให้กูคัดมึงต้องให้กูเลือก ถ้ามึงไม่ให้กูเลือกกูก็ไม่ซื้อ กูก็ไม่ซื้อ ก็ไม่ซื้อค่ะ <laughs> จริง เนี่ยขายของมาจนแบบเวลาคนเอาของมาขายด้วยเขาไม่กล้าตุกติกกับดิฉันนะ เขาไม่กล้าตุกติกหรอกเขารู้ว่าดิฉันเป็นคนแบบตรงไปตรงมา ก็เราก็ซื้อแพงอ่ะเราก็ซื้อแพง เราก็ซื้อแพงฉะนั้นคุณมาขายของให้เราเรารับซื้อแพงคุณก็ต้องขายของดี เอาของไม่ดีมาขายให้ดิฉันก็ด่าสิ เพราะว่าดิฉันก็โดน FC ด่าเหมือนกันลูกค้าเขาก็ด่าเหมือนกันถ้าเขาได้ไปโอ๊ยตายละ เขาได้ไปเขาได้ทุเรียนไม่ดีไปเขาก็ด่าดิฉันเหมือนกัน จริงปะล่ะ สร้างบ้านไงคะข้างหลัง สร้างบ้านค่ะคุณแพรว อืม สร้างบ้านค่ะคุณแพรว มาตรวจงานทุกวันช่างไม่ได้เข้าสองวันวันนี้พี่บรรลบส่ง ส่งอัปเดตมา อืมก็ต้องงั้นค่ะเครดิตเราสินค้าอืม เนื้อที่กว้างสามไร่หนึ่งงานกว่าๆค่ะ สามไร่หนึ่งงานนี่ขนาดขุดบ่อไปไปส่วนหนึ่งแล้วนะเนี่ย ขนาดขุดบ่อไปส่วนหนึ่งแล้วเห็นไหมเนี่ยดิฉันนั่งตรงนี้ทุกวัน ถามหน่อยค่ะเลี้ยงเพลพระเลี้ยงชาบูผิดไหมเออไม่ควรเลี้ยงอาหารที่พระต้องปรุงเองนะคะมันผิดวินัย เลี้ยงชาบูเลี้ยงได้แต่ต้องต้มให้สุกแล้วประเคนเป็นหม้อไปเลยแล้วให้พระตัก แต่ถ้าประเคนเนื้อดิบแล้วให้พระปิ้งกินจริงๆมันผิดวินัยนะ ถ้าคนที่เขารู้วินัยพระเขาก็จะตำหนิเอาได้ เพราะว่าอันโตปักกังภาษาพระเขาบอกว่าอันโตปักกังของที่ทำให้สุกเองอ่ะหมายถึงพระหุงต้มเองไม่ได้ค่ะเป็นอาบัติผิดวินัย ต้องถวายของสุกเท่านั้นไม่ใช่ของที่พระต้องเอามาปรุงเอง ถวายของดิบไม่ได้ ถวายของดิบให้พระปรุงเองไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ อืม แต่ชาวบ้านก็ยังชอบถวายกันนะเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว พระชงกาแฟเองผิดไหม เครื่องดื่มไม่เป็นไรค่ะของชงก็พออนุโลมได้ แต่ถ้าของที่ต้องแบบต้มทอดอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะ เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมเข้าใจนะ อืม จันทบุรีใช่ค่ะเนี่ยฝนจะตกดิฉันกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเดินกลับบ้านดีหรือว่าถ้าเดี๋ยวฝนเริ่มปล่อยก่อนจะเดินกลับบ้านนะคะ จะเดินกลับบ้านแต่ถ้า ฝนไม่หยุดก็จะนั่งนี่สักพักหนึ่งเพราะว่าวันนี้แดดร่มเร็วฝนมันตก มาดูต้นไม้ กุ้งเต้นไม่ได้ค่ะกุ้งเต้นมันดิบ กุ้งเต้นมันดิบ รอทุเรียนนะคะโอเคค่ะ มีพระแถวบ้านเปิดร้านกาแฟ แต่ราคาแล้วแต่โยมไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องให้คนอื่นทำคือวัดอะเปิดได้แต่คนที่ชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ห้ามเป็นพระ ห้ามเป็นพระ ห้ามเป็นพระ หมายถึงอาจจะมีคาเฟ่ที่เป็นของวัดโดยเฉพาะเป็นวัดท่องเที่ยวอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องต้องจ้างพนักงานที่เป็นฆราวาส ทำ อืม มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะ พี่แพรรี่หนูสั่งปลาไปแล้วตอนนี้รอคิวส่งนานหน่อยใช่ไหมรอนิดนึงนะคะรอนิดนึงไม่เกินสองสามวันรอหน่อยรอหน่อย วันนี้ก็จะตากปลาฝนก็ตกอีกโอ้ยตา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 ย เหนื่อยเป็นแพรรี่มันเหนื่อยลุ้นกับฝน แต่ยังดีมันยังมีแดดมาให้หน่อยนึงพนักงานยังทอดปลาได้หลายร้อยออเดอร์อยู่ เออ อยากไปรับใช้คุณค่ะมารับใช้ดิฉันทำไม มารับใช้ดิฉันทำไม เดี๋ยวรอบ้านใหม่ก่อนนะคะบ้านใหม่จะหาแม่บ้าน เดี๋ยวเรามาเราหาแม่บ้าน ทำไหวเหรอสามไร่นะ เหนื่อยนะ เป็นแม่บ้านบ้านดิฉันจะเหนื่อยหน่อยนะเดี๋ยวจะเลี้ยงเป็ดอีกนะเนี่ย เดี๋ยวจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอีกนะจะไหวเหรอ จะเลี้ยงเป็ดอีกจะเลี้ยงเป็ดให้มันอยู่ในสระ ให้มันว่ายอยู่ในสระ ให้มันว่ายอยู่ในสระ เอ่อ ฝนแปดแดดสี่ <laughs> เฮ้ยจันมีมีฤดูหนาวอยู่ จันมีฤดูหนาวอยู่ค่ะอย่าไปพูดอย่างนั้นฝนแปดแดดสี่ไม่ใช่ละนอง ไม่ใช่ละนองค่ะไม่ใช่ภาคใต้ค่ะ จังหวัดจันทร์เขาก็มีฤดูหนาวของเขาอยู่ อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้น ศาลากลางน้ำจะทำไม่ได้ทำศาลากลางน้ำค่ะทำริมน้ำทำริมนู้นอ่ะเนี่ยริมนู้นฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นจะทำศาลายื่นยื่นลงมาในน้ำ เอาเรื่องอยู่แต่จะทำยังไงเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ารถเคนมันไปไม่ได้แล้วเวลาตอกเสาเข็มอะไรเงี้ยจะทำยังไง เดี๋ยวต้องคุย คุยกับพี่วันลบดีกว่าว่าเขาจะทำยังไงให้ได้ เขาจะสามารถทำยังไงให้ได้ จะทำจะทำศาลาไว้ริมนู้นน่ะ แล้วก็ศาลาหันมาก็จะเห็นต้นไม้ตรงนี้ อยู่ข้างล่างใช่ปะแล้วเวลามองมามันก็จะเห็นต้นไม้ มันก็จะสวยวิววิวมันก็จะสวย ทำเอาไว้แบบเราแบบกลางวันอย่างเงี้ยร้อนๆเราไม่อยากอยู่ในบ้านใช่ไหมเราไม่อยากอยู่ในบ้านเราก็มาอยู่ตรงสระน้ำ แล้วก็มานั่งเล่นสระน้ำมีเป็ดมีเปิดว่ายอะไรเงี้ย แค่คิดก็ฟินแล้วนะมีดอกบงดอกบัวมีสระบัวมีเป็ดว่าย แค่คิดก็ฟินแล้ว เพียงแค่คิดก็รู้สึกฟิน ราคาเท่าไหร่คืออะไรคะ ราคาเท่าไหร่คืออะไรคะเดี๋ยวดิฉันพาเดินดีกว่า ดิฉันถ่ายคลิปไปอะมีแต่คนบอกว่าเออมีพี่คนนึงเขาบอกว่า ทำไมทำขอบสระ เออเล็กจังน่าจะทำขอบสระกว้างๆหน่อยโอ้ดิฉันก็บอกว่าพี่มุมกล้องมันหลอกตามันไม่ได้เล็กหรอกนะ ขอบสระดิฉันน่ะตีลังกาได้สามรอบคุณดูดิคุณดู ภาพมันหลอกตาเฉยๆมันไม่ได้เล็กหรอก มันหลอกตา ใช่ที่ชอบที่สุดคือเงียบ เงียบมากเพราะว่าบ้านคนมันไม่เยอะ นี่มันไม่ได้มันไม่ได้แคบหรอกนะเนี่ยขอบสระคุณดูดิ นี่ กว้างขวาง เดินแบบได้สบายอ่ะ เดินได้สบาย เดินได้แบบชิวๆ กำแพงหมดนี่สี่สี่ไม่ใช่สี่แสนสี่สี่ล้านค่ะพูดเป็นหลักล้านนะคะเวลาพูดกับดิฉันอย่าพูดเงินแสนนะคะ ต้องพูดเงินล้านนะคะที่ที่สร้างมาแต่ละอย่างเนี่ย กำแพงเนี่ยกำแพงล้อมหมดเลย ข้างล่างข้างบนเนี่ย นี่ล้อมหมดเลยข้างล่างข้างบนนะคะสี่ล้าน รวมระแนงข้างบน เรียบร้อยรวมทาสีด้วย รวมรวมผนังกั้นด้วย สี่ล้านค่ะ หมดไปสี่ล้านบาท ตัวเลขกลมๆแล้วกัน เศษไม่ต้องไปนับ แต่ทำออกมาแล้วมันก็สวยมากถูกใจ เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แคบนะ เนี่ยที่ดิฉันจะทำมุมเนี่ยที่ดิฉันจะทำศาลา นี่ ที่สามไร่นะพี่แต่ถ้าแต่ถ้าเนี่ยแต่ถ้าแค่ตรงขอบสระนี่นะ ล้อมสระนี่แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้เออตรงนั้นน่ะที่พ่อยืนเนี่ยที่มันเป็นผนังกั้นดินแล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นมุมนั้นน่ะ กำแพงกันดินมุมนั้นน่ะตรงเนี้ยเก้าแสนกว่าบาท เก้าแสนเก้าแสนคือเฉพาะตรงนี้ เก้าแสนคือเฉพาะตรงที่ล้อมบ่อเนี่ยค่ะเก้าแสนกว่าบาท ได้กำแพงได้ระแนง ได้ที่กันดินสไลด์ ได้กำแพงกันดินตรงนู้นสองมุมตรงนู้น ที่ทำต่อสองมุมตรงนั้น ก็ถือว่าก็ถือว่างานเขาก็ใช้ได้อะค่ะทุกคน งานเขาก็ใช้ได้ยังไม่มีปัญหานะเดี๋ยวอยู่ก่อนมีปัญหาแล้วจะบ่นให้ฟัง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้มาอยู่ไงถ้าอยู่แล้วเดี๋ยวมีปัญหาตรงไหนจะมาเล่าให้ฟัง ใช่ พี่บรรลบทำให้ดิฉันคนเดียวเนี่ยเขาไม่รับทำเลยนะ มีคนติดต่อจะทำกำแพงกันดินกับเขาตั้งหลายคนเขาไม่ทำเพราะว่าปกติเขารับแค่สร้างบ้านเขาไม่ได้ทำอันนี้แต่ดิดิฉันให้เขาทำไงให้เขาตีราคาแล้วก็ให้เขาทำเนี่ยกำแพงกันดินก็คืออันเนี้ย เนี่ยที่ที่ยาวๆเนี่ย อันเนี้ยฝั่งละล้านสอง ฝั่งละล้านสองแค่เฉพาะแค่ตรงมาเนี่ยนะจากปากจากปากถนนมาถึงริมเนี่ย เนี่ยตรงมา ฝั่งละล้านสอง <coughs> ดินมันจะซุดไหมไม่ซุดค่ะ ตอกเสาลงไปลึกมาก มันต้องทำแบบวิศวะค่ะให้วิศวะเข้ามาจัดการดูแลเราไม่ได้ทำกับช่างแบบไปเรื่อยเปื่อยแฉะ เราทำกับบริษัทแล้วเขารับประกันด้วยถ้ามีปัญหาเขาก็ทำให้ใหม่ เจาะลงไปลึกมากค่ะ เจาะเขามีเครื่องเจาะ เจาะไปโอ้โหเจาะไปหลายหลายอะหลายอะ เจาะไปลึกมากลงไปใต้ดินอะลึกมากกว่าเขาจะเทปูนเทคาน น้ำในบ่อมีตลอดค่ะมันมีตาน้ำมันมีตาน้ำมันมีตาน้ำ ตาน้ำตาใจ ชอบหน้าฝนอย่างหนึ่งมันดีนะ ไม่ต้องทำอย่างดีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดู คุณต้องทำอย่างดีนะคะ นี่ทำให้ดู นี่ นี่นี่ นี่ นี่ปีนให้ดูว่ามันสูงขนาดไหน นี่ นี่นี่ ปีนให้ดู มันคือเขื่อนนะคะมันไม่ใช่กำแพง มันคือเขื่อนค่ะ มันคือเขื่อนกั้นน้ำดีๆนี่เอง เข้าใจไหม ขโมยเข้าไม่ได้ค่ะ ขโมยเข้าไม่ได้ นู่นล้อมหมด ล้อมหมดสูงมากอย่าพยายามเข้าทางนี้เลยค่ะหมาดุบ้านนี้หมาดุมากคุณมาไม่ได้หรอก ฝั่งนี้หมาดุแล้วกำแพงก็สูงมาก คุณมาไม่ได้หรอก สูงกว่าต้นกล้วยอีก มาไม่ได้หรอกอย่ามาเลยอันตราย ล้อมหมดนี่ล้อมหมด อืมมานี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ มึงจะเข้ามาทำไมแล้วมันมีกล้องวงจรปิดมึงปีนเข้ามากูก็แจ้งความมึงก็ติดคุกอีกมึงจะไปลำบากลำบนเข้ามาทำไมล่ะมึงอยากได้